ช่วยทำความเข้าใจใหม่นะครับ จากประเทศไหนอ่ะมันก็มีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีสรรเสริญนักข่าวมือถือ มันอยู่ที่คุณจะเจอ คบต่างชาติอะก็ใช่ว่าจะดีทุกคนนะ มันก็เช่นเดียวกับความใส่ใจนั่นแหละ มันก็อยู่แต่ละบุคคล แล้วเรื่องที่บอกว่าแม่ผัวมีอิทธิพลกับชีวิตอะมันก็มาจากการเลี้ยงดูและความต่างทางสังคมด้วย ต่างชาติเองเขาอาจจะไม่เน้นเรื่องฟังผู้ใหญ่ แต่แต่แต่ไทยเราก็ยังเน้นเรื่องพวกนี้อยู่ แต่ดูเหมือนเราอ่ะจะชอบการแซะและดูถูกคนในประเทศมากกว่าประเทศอื่น เพราะที่เห็นมาชาติอื่นอ่ะเขาจะไม่แซะชาติเดียวกันเอง กรณีชายไทยตกเกรด ถูกหาว่าเป็นลูกแง่ไม่เป็นผู้นำ คนทั่วโลกหลายวัฒนธรรม มันก็มีทั้งดีแล้วก็แย่หลากหลายกันไป จะเหมารวมทุกคนว่าแย่มันก็ไม่ถูก ถ้าจะหาคู่อ่ะขอให้แค่เป็นคนดีเข้าใจกัน ขยันพากันทำงานสุจริต และซื่อสัตย์ต่อกันก็เพียงพอ ไอ้คำว่าดีพร้อมอ่ะหายาก ไม่ว่าจะประเทศไหนๆอ่ะถ้าได้ก็นับว่าโชคดี แล้วต่างชาติที่เชื่อฟังผู้ใหญ่เคารพพ่อแม่คุยกันเสมอต้นเสมอปลายก็มี ดูแลพ่อแม่ตอนแก่จูงมือกันไปเที่ยว ก็มี ไม่อยากให้สื่ออะเหมารวมแค่ชายไทย แบบเนี้ยคนไทยดีๆ ก็เสียใจหมดสิครับสรรเสริญนักข่าวมือถือ